ขณะนี้ก็เป็นพลุสลุดนะครับเป็นการส่งสัญญาณนะครับเช่นสัญญาณในวันสำคัญการออกพรรษาหรือว่าเป็นการเตือนย้ำนะครับล่าสุดนี้ก็นำมาใช้ในช่วงที่
องค์ที่ 1 ตำนานพลุดอกไม้ไฟ
มีน้ำท่วมใหญ่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับในการจุดพลุนะครับ พลุชุดนี้จะเน้นเสียงนะครับจะเน้นเสียงนะจะไม่เน้นแสงสีต่างๆนะเพราะเป็นการเตือนย้ำ หรือว่าบางครั้งใช้ในภาวะสงครามเป็นการบอกเตือนย้ำว่าขณะนี้ศัตรูเข้าเขต ฝั่ง ในเขตเมืองแล้วครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเตรียมตัวออกสู้รบเมื่อครั้งอดีตกาล ครับตัวนี้ก็เป็นผลนะครับตัวนี้เป็นพลุ
ศิลาจารึก
ไฟพเนียงครับผมครับ
ไว้ สุโขทัยและศิลปะประตูหลวง
เป็นพลุต้น
ต่างเบียดเสียดเหยียดยักษ์เข้ารั้วเมือง ชมแสงสีดอกไม้เพลิงระเริงไฟ อโยธยาเริ่มล้ำนำสมัย จุดดอกไม้เพลิงเล่นไฟทั้งราช จุดเพียงมาศแจ่มดวงประกาพวง แฝงรู้ล่วงสัจธรรมพุทธบูชา
ครับนี่ก็เป็นพลุไฟนะครับนะเป็นต้นไม้ครับไฟเขาเรียกว่า ต้นปากกามาศนะครับ เดิมทีจะมีเฉพาะแสงคล้ายๆกับแสงเทียนแต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีแสงเพิ่มขึ้นหลากสีครับเป็นสีเขียวสีแดงสีทองบ้างนะครับนะซึ่งล้วนแต่เป็นวิวัฒนาการของพลุนะครับ เดิมทีต่างประเทศไม่มีนะครับเรามาดัดแปลงครับเพราะว่าพลุต้นจะมีเฉพาะของไทยตนเองนะครับ นี่เป็นความสวยงามครับ จะเป็นช่อกิ่งไม้นะครับแล้วก็แตกออกมานะครับ ท่านอาจจะมองไม่เห็นมากนักเนื่องจากว่า เสาเตี้ยนะครับ นี่ก็คือเป็นพลุสายธารานะครับนะเป็นพลุที่ใช้ในการเฉลิมฉลองเช่นวันสำคัญนะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดวันสำคัญที่5 ธันวาจะมีคำว่าทรงพระเจริญอยู่ด้านบนนะครับถ้าเกิดเป็นการเปิดเมืองฉลองเมืองก็ Welcome to อุดรธานีนะครับหรือถ้าเกิดว่าท่านอัครมหาเศรษฐีจะจัดงานวันเกิดอาจจะมี Happy Birthday นะครับนี่เขาเรียกว่าพลุม่าน ฟ้าหรือม่านทรายทองหรือพลุน้ำตกที่เขาเรียกแบบพื้นชาวบ้านนะครับ ถ้าตามลักษณะประเภทพลุแล้วอยู่ในประเภทของพลุแขวนนะครับพลุแขวน คือใช้แขวนนะครับแล้วก็ปล่อยลูกไฟหล่นลงมาให้เหมือนกับสายน้ำนะครับ นี่คือพลุอีกแบบหนึ่งครับพลุไฟพเนียงครับเป็นพลุโอ่งที่ตั้งอยู่กับพื้นนะ แล้วก็ยิงขึ้นนะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับพลุเวลาเรามีงานเลี้ยงตามสนามนะ เป็นพลุที่พุ่งขึ้นบนท้องฟ้านะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าพลุน้ำพุก็ว่าได้ครับมีแสงไฟออกมาลักษณะนี้นะ ส่วนมากนิยมไปจุดกันเวลาเขามีงานตาม สถานที่นะครับแต่บางครั้งก็อันตรายนะครับหรือมีเกิดเหตุอะไรครั้งเพราะเนื่องจากพลังพลุนั้นมีสะเก็ดนะครับมีความร้อนบางครั้งไม่มีแสงไฟแต่มีเมล็ดก็ถือว่าทำให้เกิดเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ นี่ครับรูปหัวใจผ่านไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ นี่คือรูปหัวใจนะครับนะฉะนั้นหนุ่มสาวที่มาดูพลุก็จะสื่อความหมายด้วยความรักนะเนี่ย รูปโดเรมอนมียังครับโดเรมอนครับผม อันนี้ลูกยิ้มเล็งยิ้มแปะยิ้มแปะยิ้มครับผมครับนะ นี่ดอกไม้นะครับผีเสื้อนะครับ ล้วนแต่จินตนาการนะครับ มีความสวยงามที่แตกต่างกันไปนะครับ ครับเห็นไหมครับความสวยงามของพลุนะครับ พลุชุดนี้จะเป็นพลุที่มีขนาดประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับประมาณ8 นิ้วนะครับไม่เกิน12 นิ้วนะ เนื่องจากเป็นพลุที่ต้องใช้ฐานตั้งนะยิงขึ้นสูงระดับสูงครับ โอ้สวยงามมากครับ นี่เป็นตัวอย่างครับเรื่องของพลุนะครับว่าเรามีลักษณะยังไงบ้างนะ ส่วนมากจะไปใช้ยิงนะครับเวลาเรามีงาน เฉลิมฉลองนะครับไม่ว่าจะลูกหัวใจนะครับ เช่นวันเขาดาวนะครับแสดงถึงความรักนะหรือว่าวันวาเลนไทน์นะครับ ครับ โอ้ นะครับนี่เป็นพลุเขาเรียกว่าปลามะพร้าวนะครับนะ ยิงขึ้นสู่ฟ้าแล้วตกลงมานะครับ การดูพลุนี่เราใช้จินตนาการนะครับ นี่เป็นการสาธิตนั่นเองครับไม่ใช่เรายิงเต็มรูปแบบนะครับตอนนี้เรายัง มีอีกหลายรูปแบบครับที่ต้องยิงนะฮะ เป็นพลุขนาดใหญ่ ที่เป็นเพียงพลุตัวอย่างสาธิตนะครับเรายังไม่เป็นพลุเต็มรูปแบบนะครับก็มีความสวยงามขนาดนี้นะฮะมีแสงสดใสต่างจากพลุสมัยเดิมก่อนนู้นนะครับที่พลุนั้นจะต้องมีสีสังเกตควันก็จะขาวละเอียดขึ้นนะครับครับ เอาละครับองค์ที่หนึ่งจบแล้วครับปรบมือเลยครับผมครับ ครับท่านคงอิ่มตาอิ่มใจกับการแสดงพลุ